ยินดีต้อนรับสู่หลอนเล่าเรื่อง สถานที่แห่งนี้จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกของความลึกลับเรื่องเล่าสยองขวัญ และตำนานที่ยังไม่มีใครกล้าพิสูจน์ จงเตรียมใจให้พร้อมเพราะทุกเรื่องราวที่คุณกำลังจะได้ฟังอาจทำให้คุณขนลุก และไม่กล้าปิดไฟนอนในคืนนี้ ถ้าพร้อมแล้วมาติดตามความสยองไปพร้อมกันเลยครับ
ในอดีตกาลมีงูใหญ่ตนหนึ่งชื่อว่า นากี ซึ่งอาศัยอยู่ในป่าลึกแห่งหนึ่ง ที่มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นากี เป็นงูที่มีพลังเวทมนต์ ที่ไม่ธรรมดาสามารถควบคุมทั้งฝน และดินฟ้าได้มักจะช่วยให้พืชผลในป่าผลิออกผลและช่วยเหลือสัตว์ป่าที่ต้องการน้ำเมื่อพระราชาแห่งอาณาจักรใกล้เคียงทราบถึงความสามารถของนากี จึงส่งทหารไปล่าสังหารมันเพราะกลัวว่ามันจะกลายเป็นภัยในอนาคต นากีรู้ตัวว่ามีอันตรายและจึงได้หนีลึกเข้าไปในป่าหิมพานต์เพื่อหาที่หลบซ่อนตัว โดยตัดสินใจทำการจำศีลเพื่อให้พลังของตนสงบลง เพื่อไม่ให้มีภัยคุกคามจากมนุษย์ และสัตว์ร้ายที่อาจจะมาทำร้ายมัน มันมุ่งหน้าไปที่ถ้ำหนึ่งในป่าลึกที่มืดมิด และเงียบสงบ ซึ่งเป็นที่เดียวที่มีพลังศักดิ์สิทธิ์แห่งธรรมชาตินากีได้หลับตาลง และตั้งจิตทำสมาธิ ให้ลึกซึ้งด้วยการหายใจเข้าลึกๆ ค่อยๆ ปล่อยให้สติของมันท่องไปในจักรวาลและเพื่อให้จิตวิญญาณของมันสามารถสื่อสารกับธรรมชาติได้อย่างสมบูรณ์ วันเวลาผ่านไปหลายปีจนกระทั่งนากีเริ่มรู้สึกว่ามันกลายเป็นส่วนหนึ่งของโลกธรรมชาติ การจำศีลของมันทำให้พลังของมันสงบลงและกลายเป็นสิ่งที่ส่งเสริมความสมดุลในป่านากีกลายเป็นวิญญาณแห่งป่าและน้ำที่ดูแลความอุดมสมบูรณ์ในดินแดนแห่งนั้น การจำศีลของนากีไม่เพียงแต่เป็นการฝึกฝนพลังภายในแต่ยังเป็นการเรียนรู้การอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างกลมกลืน และสอนให้คนและสัตว์ในป่าเข้าใจถึงความสำคัญของการรักษาความสมดุล และการเคารพต่อธรรมชาติ ตั้งแต่นั้นมาผู้ที่มาถึงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์จะได้ยินเสียงกระซิบของนากี ในลมบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการอยู่ร่วมกับธรรมชาติ และความสงบที่แท้จริง ทั้งที่ไม่ได้เห็นตัวนากีเลยแต่ทุกคนจะรู้สึกถึงพลังที่ยิ่งใหญ่ของมันในทุกย่างก้าวที่เดินเข้าไปในป่านั้น ในช่วงที่นากีจำศีลในถ้ำแห่งนั้นเสียงของธรรมชาติ รอบๆก็เป็นพยานของการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในช่วงเช้าตรู่ดอกไม้ป่าเริ่มบานสะพรั่งอย่างอัศจรรย์ฟ้าครามเริ่มมีสีทองระยิบระยับขึ้นในยามพระอาทิตย์ตกดินขณะที่สายลมเย็นพัดผ่านดินแดนรอบๆก็เจริญเติบโตอย่างเต็มที่เหมือนกับธรรมชาติเองก็รู้สึกได้ถึงการปรับสมดุลครั้งใหญ่ ท่ามกลางความสงบความสงสัยก็เริ่มคืบคลานเข้ามาสู่โลกภายนอกผู้คนในอาณาจักรใกล้เคียงเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงที่แปลกประหลาดในธรรมชาติพืชผลที่เคยเหี่ยวเฉาเริ่มเจริญเติบโตและอุดมสมบูรณ์อย่างรวดเร็วสัตว์ป่าที่เคยหายไปกลับมาอาศัยอยู่ในป่าอีกครั้งบางคนกล่าวถึงการปรากฏตัวของเงาหูยาวๆที่ลอยไปตามลมในยามค่ำคืน บางคนเชื่อว่าเป็นเทพเจ้าหรือวิญญาณที่คุ้มครองดินแดนแห่งนี้ ผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านมักจะเล่าขานถึง นากี ในฐานะผู้พิทักษ์แห่งป่าและคอยแนะนำให้คนรุ่นหลังเคารพต่อธรรมชาติ โดยเฉพาะการไม่เข้าไปขัดขวางการเจริญเติบโตของป่าหากผู้ใดเผลอไปทำลายพืชพันธุ์ หรือทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในป่าลำบากนากีจะปรากฏตัวในรูปแบบของพายุฝนที่รุนแรงหรือบางครั้งก็ทำให้เกิดแผ่นดินไหวเล็กๆเพื่อเตือนผู้กระทำผิด จนกระทั่งวันหนึ่งเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ทั้งอาณาจักรตระหนักถึงพลังของนากี ในวันหนึ่งมีขบวนทหารที่พยายามจะล่าไม่น้อยกว่า10กองทัพเข้าไปยังป่าเพื่อทำลายบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์และล่าตัวนากีทิ้งแม้จะรู้ว่ามันคือการเดินทางที่เสี่ยงชีวิตมากเพียงใด เมื่อทหารถึงบริเวณป่าและพยายามบุกเข้าไปในป่าเพื่อเข้าถึงบ่อน้ำที่พวกเขาเชื่อว่าเป็นแหล่งพลังอำนาจนากี ได้ตัดสินใจเปิดเผยพลังแห่งธรรมชาติออกมาอย่างเต็มที่ทันใดนั้นสายลมก็พัดกระหน่ำอย่างรุนแรงน้ำในบ่อน้ำพุ่งสูงขึ้นฟ้าและทหารทุกคนที่เดินเข้าใกล้สัมผัสกับพลังนั้นก็ต้องล้มลงในทันทีบางคนกล่าวว่าพวกเขาเห็นภาพของนากีในรูปร่างที่ใหญ่โตและสง่างาม ลอยอยู่กลางอากาศก่อนที่ทุกสิ่งจะกลับคืนสู่ความสงบเหมือนเดิม จากนั้นพวกทหารและพระราชาก็รู้ว่าไม่ควรเข้าไปแตะต้องพื้นที่ที่นากีคุ้มครองเมื่อทราบว่าการบุกเข้าไปในเขตแดนแห่งนี้ ไม่ใช่แค่การกระทำที่ผิดแต่เป็นการทำลายความสมดุลของธรรมชาติที่สร้างขึ้นโดยพลังของนากี ภายหลังจากเหตุการณ์นั้นผู้คนในอาณาจักรเริ่มมองเห็นความสำคัญของการรักษาความสมดุลและการเคารพธรรมชาติแม้แต่ในหมู่บ้านที่ตั้งอยู่ใกล้ป่าหิมพานต์ก็เริ่มมีพิธีกรรมต่างๆเพื่อขอพรจากนากี และเพื่อขอบคุณที่ธรรงชาติยังคงให้ชีวิตพวกเขาดำรงอยู่ได้อย่างอุดมสมบูรณ์ทุกๆปีจะมีการจัดงานเทศกาลศิลปะแห่งการเชื่อมโยง ซึ่งเป็นการแสดงออกถึงความสัมพันธ์ที่มีระหว่างมนุษย์และธรรมชาติ ในที่สุดนากีไม่เพียงแต่กลายเป็นตำนานที่เล่าขาน จากรุ่นสู่รุ่นแต่ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของการเคารพ และการรักษาความสมดุลของธรรมชาติในดินแดนแห่งนั้นตลอดไป การจำศีลของนากีในถ้ำกลางป่าหิมพานต์นั้น ไม่ใช่แค่การนั่งสงบภายในแต่ยังเป็นการฝึกฝนพลังที่ลึกซึ้งภายในตัวมันเองในช่วงแรกของการจำศีลนากีต้องทนกับความเจ็บปวด จากการที่มันต้องแยกตัวออกจากโลกภายนอกและเผชิญกับความเหงา และความอ้างว้างแม้ว่าจะมีพลังมากมายแต่การหลีกหนีจากโลกมนุษย์และการเคลื่อนไหวภายนอกนั้นต้องการการควบคุมจิตใจที่แข็งแกร่ง ทุกวันในช่วงปีแรกนากีจะได้ยินเสียงธรรมชาติที่กระซิบผ่านไปในสายลมเสียงฝน ที่ตกลงมาอย่างสม่ำเสมอและเสียงของสัตว์ป่าที่ร้องเรียกกันมา มันได้เรียนรู้ว่าทุกเสียงที่ได้ยินนั้นมีความหมายหากฟังให้ดีนากีจะสามารถเข้าใจสิ่งที่ธรรมชาติกำลังสื่อสาร ในช่วงที่นากีฝึกฝนตัวเองอยู่นั้น ผู้คนในอาณาจักรต่างก็รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่แปลกประหลาดสภาพภูมิอากาศเริ่มเปลี่ยนไปทุกๆปีจะมีฤดูฝนที่ยาวนานเกินปกติ ในขณะเดียวกันพืชพันธุ์ในป่าผลิอกออกผลอย่างเต็มที่ต้นไม้ใหญ่ที่เคยมีใบไม้แห้งเหี่ยวกลับฟื้นฟูขึ้นใหม่ อย่างรวดเร็วพื้นดินที่แห้งกรังกลับเปียกชื้นเต็มไปด้วยน้ำ โดยเฉพาะในที่ราบที่มีแม่น้ำไหลผ่าน จะเห็นได้ว่ามีสัตว์ต่างๆมารวมตัวกันอยู่ในที่เดียวกันโดยไม่เกิดการขัดแย้งกัน ความสมดุลของธรรมชาติที่ได้รับการคุ้มครองจากนากีเริ่มเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของผู้คนในอาณาจักรแม้ว่าจะไม่เห็นนากีโดยตรงแต่ผู้คนรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในแง่ดีชาวบ้านเริ่มรู้จักการเคารพต่อป่าและแม่น้ำพวกเขาเลิกการล่าสัตว์เกินขนาดและเริ่มปลูกพืชพันธุ์ตามฤดูกาลอย่างระมัดระวังการเคารพธรรมชาติกลายเป็นวิถีชีวิตใหม่ของพวกเขา ในขณะเดียวกันการเล่าขานเรื่องของนากีถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นไม่เพียงแค่ในหมู่บ้าน แต่ในวังหลวงด้วยพระราชาเริ่มได้ยินเกี่ยวกับนากีจากคนในอาณาจักรเรื่องราวของงูยักษ์ผู้มีพลังพิเศษที่คอยคุ้มครองธรรมชาติและดินแดนจนในที่สุดพระราชาก็ให้ส่งทหารกลุ่มหนึ่งไปตรวจสอบการเกิดขึ้นของพลังที่ไม่ธรรมดานี้ ทหารได้เข้าไปลึกในป่าหิมพานต์ตามคำสั่งของพระราชาพวกเขาพยายามที่จะหาตัวนากี และพยายามแทรกซึมเข้าไปในบริเวณที่เชื่อว่าเป็นถ้ำศักดิ์สิทธิ์ที่นากีจำศีลอยู่แต่ทหารเหล่านี้ไม่รู้เลยว่าการขัดขวางพลังที่แท้จริงของธรรมชาตินั้นเป็นสิ่งที่อันตรายเพียงใด เมื่อทหารกลุ่มแรกถึงบริเวณบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์น้ำในบ่อน้ำ เริ่มเดือดร้อนขึ้นคลื่นน้ำเริ่มพัดขึ้นสูงเหมือนจะลุกลามออกไปทั่วบางคนที่พยายามจะเข้าใกล้และถ้ำศักดิ์สิทธิ์รู้สึกถึงลมหนาวเย็นเยียบที่ทวีความรุนแรงขึ้นไปเรื่อยๆและเสียงที่เหมือนกับเสียงของงูใหญ่ฟังดูเหมือนจะสะท้อนกลับมาจากถ้ำมืดๆทุกๆก้าวที่ทหารเดินไปพวกเขารู้สึกถึงการถูกจับตามองจากสิ่งที่ไม่เห็น ในตอนนั้นเองทหารที่เคยคิดว่าจะหาทางจับนากีกลับถูกพลังบางอย่างผลักกระดานให้ถอยหลักงอไปโดยไม่สามารถขยับต่อไปได้พวกเขาเริ่มเห็นภาพหลอนของนากีในรูปของงูยักษ์ที่เลื้อยไปมาในอากาศตาทั้งสองของมันเป็นประกายสีทองที่ส่องแสงออกมาจากความมืดดวงตาของนากีที่มีพลังดึงดูด ทำให้ทหารไม่สามารถหันหลังกลับหรือขยับไปข้างหน้าได้ ทหารที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์นี้กลับมาที่อาณาจักรโดยไม่สามารถนำข่าวดีใดๆกลับมาได้พวกเขาเล่าขานถึงประสบการณ์อันน่าสยดสยองและความลึกลับของนากีพระราชาที่ได้ยินเรื่องราวนี้ตระหนักถึงความยิ่งใหญ่ของพลังธรรมชาติและได้ตัดสินใจที่จะเคารพ และรักษาพื้นที่เหล่านี้เอาไว้ หลังจากเหตุการณ์นี้พระราชาจึงออกพระราชบัญญัติห้ามไม่ให้ผู้ใดเข้าไปในป่าหิมพานต์และบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์กลายเป็นสถานที่ที่ผู้คนทั้งหลายเคารพและบูชาเพื่อขอพรจากนากีที่เป็นตัวแทนของความอุดมสมบูรณ์และการรักษาความสมดุลของธรรมชาติ จากวันนั้นไปนากีไม่เพียงแต่เป็นตำนานที่เล่าขานกันแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ที่สะท้อนถึงการดำรงอยู่ของพลังธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่และบทเรียนที่ว่ามนุษย์ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างกลมกลืนไม่ใช่แค่การใช้ประโยชน์จากธรรมชาติแต่ต้องรักษาไว้เพื่อความสมดุลที่ยั่งยืนต่อไป แม้ว่าผู้คนในอาณาจักรจะเคารพต่อธรรมชาติและป่าหิมพานต์แต่ก็ยังมีบางคนที่ยังไม่เข้าใจถึงความสำคัญของการรักษาความสมดุลอย่างแท้จริงในหมู่บ้านที่ตั้งอยู่ใกล้ขอบป่าหิมพานต์ก็ยังคงมีบางกลุ่มที่มองเห็นความอุดมสมบูรณ์ของป่าเป็นโอกาสในการหาเลี้ยงชีพพวกเขาเริ่มลักลอบล่าสัตว์และตัดไม้ทำลายป่าเพื่อหาผลประโยชน์จากมัน วันหนึ่งกลุ่มชาวบ้านกลุ่มหนึ่งได้เข้าไปยังป่าโดยไม่ได้รับอนุญาตพวกเขานำมีดและขวานเพื่อหวังจะตัดต้นไม้ใหญ่และจับสัตว์ป่าเพื่อนำสินค้าต่างๆกลับไปขายในเมืองแต่เมื่อพวกเขาเข้าไปในป่าลมที่พัดผ่านมาดูเหมือนจะกลายเป็นพายุเล็กๆจนทำให้พวกเขาหยุดชะงักพวกเขาเริ่มรู้สึกถึงอันตรายแต่ยังคงดื้อดึงที่จะดำเนินการต่อ ในขณะที่พวกเขากำลังตัดต้นไม้ใหญ่เสียงกระซิบจากธรรมชาติ เริ่มดังขึ้นในอากาศเสียงที่ดังมาในสายลมเหมือนเสียงของนากีที่เตือนพวกเขาให้หยุดการกระทำผิดนั้นแต่ยังคงไม่มีใครหยุดมือพวกเขาไม่เชื่อว่าเสียงในลมนั้นมาจากอะไรนอกจากแค่เสียงธรรมชาติเท่านั้น ทันใดนั้นท้องฟ้าเริ่มมืดครึ้มและพายุเริ่มพัดกระหน่ำอย่างไม่คาดคิดฝนตกลงมาอย่างหนักจนดินกลายเป็นโคลนลื่นเสียงฟ้าร้องดังมาจากที่ไกลๆและปรากฏการณ์ที่แปลกประหลาดเริ่มเกิดขึ้นสายลมพัดจนทำให้ท่อนไม้ขนาดใหญ่ที่พวกเขาตัดตกลงมาหักและล้มกระจัดกระจายไปทั่วท่ามกลางความโอลหม่านนั้นทุกคนได้ยินเสียงงูที่ดังมาจากภายในป่า เสียงที่ดังออกมาเหมือนเสียงร้องของสัตว์ประหลาดที่มีขนาดมหึมา แล้วเหมือนกับว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นในชั่วพริบตาทหารที่เคยไปถึงถ้ำศักดิ์สิทธิ์ของนากีเริ่มรู้สึกถึงงบพลังลึกลับที่ล้อมรอบพวกเขาเห็นเงางูยาวลอยผ่านอากาศและเสียงกระซิบในลมก็เริ่มดังขึ้นอีกครั้งในหูของพวกเขาเสียงนั้นขู่เตือนให้หยุดการกระทำที่ผิดหากไม่เชื่อฟังก็อาจจะต้องรับผลที่ตามมา ในขณะเดียวกันที่ชาวบ้านบางคนเริ่มหวาดกลัวและพยายามกลับออกไปจากป่าอีกบางกลุ่มก็ยังคงฝืน และพยายามตัดไม้ต่อไปขณะที่กำลังจะใช้มีดคมๆตัดต้นไม้ใหญ่อีกครั้งพวกเขากลับรู้สึกถึงการเคลื่อนไหวแปลกๆที่แปลกประหลาดไปจากธรรมชาติก่อนที่จะมีบางคนที่รู้สึกเหมือนมีบางสิ่งดึงเขาลงไปในโคลนเขาพยายามจะขยับตัวแต่กลายเป็นว่าโคลนเริ่มท่วมตัวเขาอย่างรวดเร็ว ราวกับมีพลังที่ไม่สามารถขัดขืนได้ เสียงพายุที่เดือดดาลเริ่มสงบลงไปจนแทบไม่มีเสียงใดๆยกเว้นเสียงของพวกเขาที่พยายามจะช่วยเหลือกันและในไม่ช้าพวกเขาก็เห็นว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นรอบตัวพวกเขาคือการเตือน จากนากีจิตวิญญาณของนากีได้ส่งข้อความผ่านการปรากฏตัวและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพวกเขารู้ว่าไม่เพียงแต่การกระทำผิดของพวกเขาทำให้เกิดภัยพิบัติ แต่พวกเขายังได้เข้าใจถึงความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในการเคารพต่อธรรมชาติ หลังจากเหตุการณ์นั้นชาวบ้านทุกคนในกลุ่มที่รอดชีวิตได้กลับไปที่หมู่บ้าน และมาพร้อมกับความกลัวและความรู้สึกผิด พวกเขาเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับผู้เฒ่าผู้แก่ฟังและทุกคนตกลงร่วมกันว่า จะไม่ทำการล่าสัตว์ หรือทำลายป่าอีกต่อไปแต่จะหาวิธีที่จะอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างมีความสมดุล และจะมอบความเคารพให้แก่ป่าและบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ของนากี ข่าวการเกิดเหตุการณ์ครั้งนั้นถึงพระราชาพระราชาทรง ตระหนักว่าพลังของนากีที่คุ้มครองธรรมชาติ ไม่ได้เป็นเพียงแค่ตำนานแต่เป็นสิ่งที่จริงจังและมีอยู่จริง พระราชาจึงได้ออกประกาศให้ตั้งพิธีกรรมการบูชาและขอพรจากนากีเป็นประจำทุกปีเพื่อขอให้ธรรมชาติ และดินแดนที่อยู่รอดอยู่สมดุลและอุดมสมบูรณ์ตลอดไป จากนั้นทุกปีในช่วงฤดูฝนจะมีการจัดพิธีกรรมที่ใหญ่โตในหมู่บ้าน และในวังหลวงการบูชานาคีจะเป็นการแสดงถึงความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์และธรรมชาติ ซึ่งไม่ใช่แค่การเคารพพลังที่อยู่ในป่าแต่ยังเป็นการแสดงออกถึงความเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติที่ให้ชีวิตและความเจริญรุ่งเรืองแก่ทุกสิ่งในโลกนี้ จากตำนานของนากีผู้คนในอาณาจักรเรียนรู้ว่าการรักษาความสมดุลกับธรรมชาตินั้น ไม่ใช่แค่การเอื้อเฟื้อให้กับสิ่งมีชีวิตรอบตัว แต่ยังเป็นการรักษาความเป็นอยู่ที่ยั่งยืนของตัวเองและของทุกชีวิตในโลกนี้ ปีแล้วปีเล่าพิธีกรรมการบูชานาคียังคงดำเนินต่อไปอย่างเคร่งครัดในหมู่บ้าน และเมืองหลวงทุกคนจะมารวมตัวกันในช่วงฤดูฝน เพื่อร่วมพิธีสักการะนาคีและขอพรให้ธรรมชาติยังคงอุดมสมบูรณ์และปกป้องดินแดนของพวกเขา ในช่วงหนึ่งของการบูชาในปีที่ 1,000 แห่งการปกป้องแห่งนากีมีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อ สุมิตา ซึ่งเป็นสาวน้อยจากหมู่บ้านเล็กๆใกล้ป่าหิมพานต์สุมิตามักจะมาที่พิธีกรรมทุกปีพร้อมกับพ่อแม่และพี่น้องแต่ปีนี้เธอมีความรู้สึกบางอย่างที่แตกต่างไปจากเดิมในค่ำคืนก่อนพิธีจะมีเสียงกระซิบอันแผ่วเบาในสายลมที่พัดผ่านมาบางครั้งเสียงนั้นเหมือนจะเรียกชื่อเธอ และในคืนนั้นสุมิตาตัดสินใจที่จะไปที่ป่าและบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์โดยลำพัง เมื่อเธอเดินเข้าไปในป่าท่ามกลางความมืดและเงียบสงบสุมิตารู้สึกถึงพลังบางอย่างที่ดึงดูดเธอไปข้างหน้าร่างกายของเธอไม่ได้กลัวแต่กลับรู้สึกเหมือนจะได้พบสิ่งที่สำคัญบางอย่างเธอเดินไปจนถึงริมบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์และที่นั่นเอง เธอเห็นแสงเรืองรองอันน่าทึ่งปรากฏขึ้นที่กลางน้ำแสงนั้นไม่เหมือนกับแสงจากดาวหรือจากดวงไฟใดๆแต่มันเหมือนกับแสงที่มาจากโลกแห่งอื่น แสงที่มีชีวิตที่เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ ทันใดนั้นเสียงที่กระซิบในลมก็เริ่มดังขึ้นและสุมิตาได้ยินเสียงที่คุ้นเคยจากภายในตัวเธอเอง เสียงที่ดังขึ้นมาพร้อมกับภาพนากียักษ์ที่ปรากฏขึ้นเหนือบ่อน้ำภาพนั้นสง่างาม และทรงพลังดวงตาทองของนากีจ้องมาที่เธอเหมือนกำลังมองเข้าไปในจิตใจของเธอเอง เจ้าคือผู้ที่ต้องสืบทอดภารกิจของเรา เจ้าคือผู้ที่สามารถเชื่อมโยงธรรมชาติ และมนุษย์ ให้กลับมาสู่ความสมดุล เสียงนั้นกระซิบอย่างลึกลับแต่ความหมายของมันกลับชัดเจนในใจของสุมิตา เธอเริ่มรู้สึกถึงการเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งระหว่างตนเองกับธรรมชาติ ความเข้าใจว่าเธอมีบทบาทในโลกนี้ที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เคยคิดเธอไม่เพียงแค่ต้องรักษาความสมดุลให้กับอาณาจักรแต่เธอยังมีภารกิจในการฟื้นฟูสิ่งที่ถูกทำลายไปจากความโลภและความไม่เข้าใจในธรรมชาติ ก่อนที่นากีจะหายตัวไปจากการมองเห็นสุมิตาก็ได้ยินคำพูดสุดท้ายจากมันว่า เมื่อโลกของมนุษย์ไม่เข้าใจการอยู่ร่วมกันกับธรรมชาติอีกครั้งเจ้าจะต้องกลับมาที่นี่เพื่อปกป้องสิ่งที่เหลืออยู่และนำพาโลกกลับสู่สมดุล ตั้งแต่วันนั้นสุมิตาเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองเธอเริ่มฝึกฝนการเข้าใจธรรมชาติ ในลักษณะที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นไม่เพียงแค่การดูแลป่าไม้ และสัตว์ป่าแต่ยังรวมไปถึงการปลูกฝังความเข้าใจในใจของผู้คนเธอเริ่มสอนให้ชาวบ้านรู้จักการเกษตรแบบยั่งยืนการใช้ทรัพยากรอย่างมีความรับผิดชอบ และการรักษาความสมดุลในทุกๆด้านของชีวิต ข่าวของสุมิตาที่ได้รับการชี้นำจากนากีเริ่มแพร่หลายไปทั่วอาณาจักร และในที่สุดพลังของนากีเริ่มกลับมาปกป้องป่าและบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อย่างเต็มที่อีกครั้งแต่ในครั้งนี้ไม่ใช่แค่เพียงธรรมชาติ ที่ได้รับการฟื้นฟูแต่จิตใจของมนุษย์ก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงอย่างลึกซึ้ง หลายปีผ่านไปพิธีกรรมการบูชานาคีกลายเป็นประเพณีที่สำคัญที่สุด ในอาณาจักร และทั่วทั้งดินแดนในแต่ละปีชาวบ้านจะมาอธิษฐานขอพรจากนากีและสุมิตาผู้คนเริ่มมองธรรมชาติไม่เพียงแค่เป็นทรัพยากรแต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีค่าและสมควรได้รับการเคารพทุกๆชีวิตที่อยู่ร่วมในโลกนี้มีความสำคัญ นากีและสุมิตากลายเป็นสัญลักษณ์ของความร่วมมือระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติโลกกลับเข้าสู่ความสมดุลอีกครั้งและดินแดนที่ถูกคุ้มครองด้วยความรักและความเคารพจากทั้งสองฝ่ายก็เจริญรุ่งเรืองไปตลอดกาล หลายปีผ่านไปหลังจากที่สุมิตาได้รับการชี้นำจากนากีเธอกลายเป็นผู้หญิง ที่มีความรู้และความสามารถในการรักษาธรรมชาติและมีชื่อเสียงในหมู่บ้านและอาณาจักรของเธอทุกๆปีเมื่อฤดูฝนมาถึงชาวบ้านจะมาร่วมพิธีบูชานาคีอย่างศักดิ์สิทธิ์และขอพรเพื่อให้ความอุดมสมบูรณ์กลับมาอีกครั้งทุกๆการขอพรในพิธีจะได้รับการตอบสนองจากพลังของธรรมชาติที่ถูกปกป้องโดยนาคี ทว่าผ่านไปหลายปีความสมดุลระหว่างมนุษย์และธรรมชาติก็ค่อยๆเริ่มมีการทดสอบครั้งใหม่เมื่อบางกลุ่มของผู้คน ที่ไม่ได้รับการศึกษาถึงความสำคัญของธรรมชาติเริ่มกลับไปกระทำการล่าสัตว์และตัดไม้ทำลายป่าอีกครั้งโดยเฉพาะในพื้นที่ใกล้ป่าหิมพานต์พวกเขาเริ่มกลับมาคิดว่าพิธีกรรมการบูชานาคีเป็นเพียงแค่ตำนานโบราณที่ไม่มีจริง และในที่สุดพวกเขาก็ทำการล่าสัตว์ในป่าหิมพานต์อย่างไม่กลัวอันตราย ครั้งนี้มันไม่เหมือนเดิมในวันหนึ่งที่พวกเขาตัดไม้ใหญ่ออกจากป่าเสียงฟ้าร้องดังก้องไปทั่วฟ้าและฝน เริ่มตกลงมาอย่างหนักหน่วงชาวบ้านนอเริ่มรู้สึกถึงความแปลกประหลาดของธรรมชาติแต่ยังคงไม่ทันที่จะหยุดการกระทำของตัวเองเสียงของพายุและฟ้าร้องทวีความรุนแรงขึ้นจนบางคนเริ่มตกใจเมื่อพวกเขามองไปรอบๆก็เห็นเงานากียักษ์ที่ค่อยๆปรากฏออกมาจากความมืดเหนือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์และดวงตาของนากีเริ่มส่องแสงสว่างออกมา ทันใดนั้นเองเสียงของนาคีดังออกมาจากฟ้าและพื้นดิน เจ้ากระทำผิดกับธรรมชาติที่ข้าได้ปกป้องมานานการกระทำเช่นนี้ไม่อาจยอมรับได้ข้าจะไม่ให้ธรรมชาติต้องสูญเสียอีกต่อไป พายุเริ่มรุนแรงขึ้นจนทำให้ต้นไม้ใหญ่ล้มลงและกระแสน้ำในแม่น้ำเริ่มล้นท่วมไปทั่วแม้จะมีบางคนพยายามจะหนีไปยังที่ปลอดภัยแต่กลับรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่ทำให้พวกเขาไม่สามารถเคลื่อนที่ไปไหนได้เสียงกระซิบจากนากีดังขึ้นในหูของพวกเขาถ้าพวกเจ้าต้องการให้ป่าหิมพานต์กลับมาเป็นที่อุดมสมบูรณ์อีกครั้งจงยอมรับบทเรียนนี้ และรักษาคำสัตย์ของเจ้าในการเคารพธรรมชาติ ทุกคนที่เห็นเหตุการณ์นั้นเริ่มตระหนักถึงความผิดพลาดของตัวเอง และกลับมามองเห็นถึงความสำคัญของธรรมชาติ ที่ไม่สามารถถูกทำลายไปอย่างไม่คิดหน้าคิดหลังในที่สุดพายุเริ่มสงบลงและนากีก็หายตัวไปจากสายตาของพวกเขาเสียงฟ้าร้องและฝนตกหยุดลงแม้ว่าทุกสิ่งจะสงบลงแต่บรรยากาศภายในใจของชาวบ้านยังคงเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดและความสำนึก สุมิตาได้รับข่าวเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ในเร็ววันและเข้าไปในป่าเพื่อบูชานาคีอีกครั้งเธออธิษฐานต่อเทพเจ้าและนาคีเพื่อขอให้ธรรมชาติสามารถรักษาความสมดุลได้อีกครั้งและช่วยให้ผู้คนเรียนรู้ถึงความสำคัญของการอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างกลมกลืน ในพิธีบูชาในปีนั้นสุมิตาได้พูดกับผู้คนในอาณาจักรว่า เราทุกคนต่างเป็นส่วนหนึ่งของโลกใบนี้เราต้องเรียนรู้ที่จะรักและเคารพธรรมชาติไม่ใช่แค่เพียงการรับประโยชน์จากมัน แต่ต้องร่วมมือกันเพื่อให้โลกนี้ยังคงเป็นที่อยู่อาศัยที่ดีต่อไป จากวันนั้นไปผู้คนในอาณาจักรเริ่มเห็นความสำคัญของการรักษาความสมดุล ในทุกๆด้านของชีวิต และทุกคนมีความมุ่งมั่นที่จะทำให้โลกและธรรมชาติสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างยั่งยืนการทำลายป่าหิมพานต์และการล่าสัตว์ว่ำลดลงผู้คนหันมาปลูกพืชพันธุ์ตามฤดูกาลและช่วยกันอนุรักษ์ป่าไม้ การเคารพธรรมชาติกลายเป็นวิถีชีวิตใหม่ที่ทุกคนยึดถือ และในที่สุด อาณาจักรก็ได้เจริญรุ่งเรืองขึ้นอย่างยั่งยืนภายใต้การปกป้องของนาคีและความมุ่งมั่นของผู้คนที่เข้าใจถึงบทเรียนจากธรรมชาติพิธีกรรมบูชานาคียังคงเป็นประเพณีสำคัญที่มีการจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกๆปีผู้คนจะมารวมตัวกันที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ เพื่อขอพรจากนาคีและให้โลกใบนี้คงความสมดุลและอุดมสมบูรณ์ไปตลอดกาล และนาคีผู้ที่เคยหายไปในช่วงเวลาหนึ่ง ก็ได้กลับมาปกป้องดินแดนของมันในเงามืดแต่ในทุกๆย่างก้าวของมนุษย์ผู้คนจะยังคงได้ยินเสียงกระซิบจากธรรมชาติที่เตือนให้พวกเขาอย่าลืมถึงบทเรียนสำคัญในอดีตและให้ปกป้องธรรมชาติด้วยความรักและความเคารพเสมอไป หลายปีต่อมาชาวบ้านและผู้คนจากอาณาจักรต่างๆได้เรียนรู้และเคารพความสำคัญของธรรมชาติพวกเขาเข้าใจถึงบทเรียนที่นากีและสุมิตาได้สอนเอาไว้ทุกปีในช่วงฤดูฝนพิธีบูชานาคียังค้างงอจัดขึ้นอย่างเคร่งครัดเพื่อขอพรจากนากี และรักษาความสมดุลของธรรมชาติสุมิตายังคงเดินทางไปที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ทุกปีเพื่อติดต่อกับนากี และได้รับการชี้แนะในการปกป้องป่าและดินแดน อาณาจักรนั้นเจริญรุ่งเรืองและสงบสุข เพราะผู้คนไม่เพียงแค่ดำรงชีวิตด้วยการเกษตรที่ยั่งยืน และการรักษาป่าไม้ แต่ยังสร้างสรรค์วิธีใหม่ๆ ในการอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างกลมกลืนป่าไม้ที่เคยถูกทำลายกลับเจริญเติบโตอีกครั้งสัตว์ป่ากลับมามีชีวิตชีวา และแม่น้ำก็ไหลอย่างอุดมสมบูรณ์ สุมิตาได้แก่ผู้ปกครองที่เป็นแบบอย่างในการทำงานร่วมกับธรรมชาติ เธอส่งต่อความรู้และวิถีชีวิตที่เคารพธรรมชาติ ให้แก่ลูกหลานและรุ่นต่อไปจนกระทั่งเธอได้เข้าสู่ช่วงบั้นปลายของชีวิตทุกคนในอาณาจักรต่างเคารพ และรักเธอเพราะเธอไม่เพียงแต่เป็นผู้หญิงที่ได้รับการชี้นำจากนากีแต่ยังเป็นผู้ที่ได้ทำให้โลกนี้กลายเป็นที่อยู่อาศัยที่เต็มไปด้วยความสงบสุขและความสมดุล ในวันสุดท้ายของสุมิตาเธอเดินทางไปยังบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งนั้นอีกครั้ง และยืนมองท้องฟ้าที่แสนสงบ และดวงดาวที่ประดับอยู่บนฟากฟ้าเธอรู้สึกถึงพลังที่เชื่อมโยงกันระหว่างมนุษย์ และธรรมชาติอย่างลึกซึ้งก่อนที่เธอจะหลับตาลง และจากไปอย่างสงบ ในช่วงเวลานั้นสายลมพัดผ่าน และมีแสงเรืองรองจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ส่องขึ้นไปบนท้องฟ้าราวกับนากีได้มอบคำสัญญาอีกครั้ง โลกนี้ยังคงอยู่ภายใต้การปกป้องของธรรมชาติ และเจ้าจะเป็นส่วนหนึ่งของการหมุนเวียนนี้ตลอดไป จากนั้นทุ่งหญ้าป่าไม้และแม่น้ำในดินแดนแห่งนี้ยังคงเจริญรุ่งเรือง ในทุกๆปีชาวบ้านและผู้คน จากทั่วอาณาจักรจะมาร่วมพิธีบูชานาคีและสุมิตาเพื่อน้อมรับบทเรียนจากธรรมชาติ และรักษาความสมดุลที่สร้างขึ้นมาจนถึงทุกวันนี้ และตำนานของนากีและสุมิตาจะยังคงอยู่ในใจของผู้คนไปตลอดกาลเป็นสัญลักษณ์แห่งการเรียนรู้ความเคารพ และความรักที่มนุษย์ และธรรมชาติ จะมีให้แก่กันและโลกจะยังคงสวยงามและอุดมสมบูรณ์ตลอดไป
และนี่คือเรื่องราวสยองขวัญจากหลอนเล่าเรื่องหวังว่าทุกคนจะหลับฝันดีถ้ากล้าปิดไฟนะครับ ถ้าชอบเรื่องเล่าหลอนๆแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดทุกความสยองขวัญที่เราจะนำมาเล่าให้คุณฟัง แล้วเจอกันใหม่ในเรื่องต่อไปขอให้คืนนี้ปลอดภัยจากความมืดมิดนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ